อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวแชร์โพสต์นิดหนึ่ง <coughs> โอเคเรียบร้อยนะฮะ มาชงกาแฟเครื่องดัชเชสนะครับ ดัชเชสดัชเชสดัชเชส แล้วก็ ตัวนี้ นี่คืออีกตัวหนึ่งนะตัวนี้สีครีมนะสีครีมแต่ว่าเหมือนกันเลยนี่คือเป็นดัชเชสรุ่นแรกเลยครับรุ่นแรกแต่ตอนนี้จะเป็นยี่ห้อยี่ห้อ โมเจนะฮะอ่านะโมเจกันนะฮะยี่ห้ออยู่นี่ โมเจนะฮะยี่ห้อโมเจละ นี่เป็นดัชเชสรุ่นเก่านะครับนี่รุ่นใหม่อย่างอื่นเหมือนกันเลยครับมีแปะข้างๆมีอะไรทุกอย่างเหมือนกันนะครับแค่แถบแค่อะไรเองนะฮะแล้วก็นี่ถังน้ำบริษัทเดียวกันนะครับ <laughs> นี่ครับถังน้ำให้ดูอ่ะยกถังให้ดูกัน นี่บริษัทเดียวกันมีแปะมาโลโก้เหมือนกันนะฮะ ชัดเจนนะครับไม่มีอะไรตัวนี้ที่จะต้องอะไรซีเรียสนะครับ รูปทรงข้างบนก็เหมือนกันแค่เปลี่ยนตรงนี้กับตรงนี้เองนะฮะ แล้วก็ปุ่มนะครับเปลี่ยนปุ่ม นะครับก็คือต่างเหมือนกันนิดเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ก็แปะยี่ห้อว่าดัชเชสตัวนู้นแปะยี่ห้อ โมจินะฮะ ว่าไปถ้าอ่านผิดนะฮะ มาชงกาแฟกันดีกว่าครับทำลาเต้อาร์ตนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่านี่คือเครื่องแรกที่ผมนำมา modify ยี่ห้อยี่ห้อดัชเชสแต่เป็นสูตรโฉมนู้นนะครับตอนนี้ยี่ห้อดัชเชสก็ใช้โฉมใหม่แล้วนะครับ ถ้าจะใช้โฉมนี้ก็ได้ครับแต่ว่าคือมันไม่มียี่ห้อมันเป็นยี่ห้อโมเจแต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันเละเลยนะครับทุกอย่างเหมือนกันเละเลยเป๊ะๆเลยเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เป็นสีครีมนะครับเอามาให้ดูที่ modify อะไรบ้างนะครับก็คือมี สายน้ำทิ้งก็คือสายน้ำดีสายน้ำเสียตัวนี้คือสายน้ำดีนะครับที่มาสายคือดูดน้ำจากถังนอกนะครับเอาไว้ดูดน้ำจากถังนอก เข้านะครับเพื่อที่จะ ชงได้ต่อเนื่องนะครับเพื่อออกแบบมาเพื่อที่จะให้ค้าขายเลยได้ทีเดียวนะครับ กว่าสี่ปีแล้วนะครับ พันกว่าเครื่องนะครับสี่ปีกว่าพันกว่าเครื่องนะครับก็คิดเอาแล้วกันนะฮะ ลูกค้าบอกว่าสามารถชงได้ร้อยกว่าแก้วต่อวัน หรือบางท่านบอกว่าไม่ได้แต่บางท่านบอกว่าได้ก็คืออยู่ที่ประมาณนั้นแหละครับครับผมครับพี่อยู่ครับสวัสดีครับ <laughs> สลามเลยนะ <laughs> ที่น่ารักจริงๆนะฮะ ก็มาดูครับ modify เครื่อง modify นี่จะทำทีมรวมให้ดูก็คือหัวใจหลักเลยในการที่จะนำเครื่องรุ่นธรรมดาธรรมดาอัตโนมัติมาอัปเกรดใหม่เพื่อที่จะให้มันเทียบเท่ากับเครื่องชงระดับสูงนะครับมันอาจจะไม่เท่าซะทีเดียว แต่ <coughs> มันก็ใกล้เคียงนะครับ <coughs> ที่แน่ๆคือมัน steam นมได้ คือเดิมมัน steam ไม่ได้และเดิมไม่มีไม่มีแบบนี้ระบายความร้อนครับทำให้แล้ว ดูดน้ำทิ้งก็คือสามอย่างที่และก็ที่เด็ดสุดก็คืออย่างที่บอกว่า steam นมทำลาเต้อาร์ตได้ก็คือตอบเราก็มีเครื่องเล็กๆขนาดนี้ สามารถที่จะเปิดร้านกาแฟแล้วก็ขายได้ทั้งมีเมนูร้อนและเมนูเย็นรองรับลูกค้านะครับ อ่ามาชงกาแฟเลยดีกว่านะครับ กาแฟคือการปรับบดสำคัญมากผมเห็นลูกค้าหลายท่านแล้วยังยังปรับบดไม่ได้นะครับโดยที่ใช้เครื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าเครื่องเดิมมาจากโรงงานเนี่ยมันบางบางบางครั้งบางยี่ห้อหรือบางทีบางจากร้านนะครับมันก็ตับปรับตั้งมาไม่เหมือนกันนะฮะ ฉะนั้นจะให้ดูกาแฟไหลเป็นหลักนะครับว่าครับชงมาก่อนถ้าเกิดว่าไหลช้าเราก็ไปปรับบดให้มันหยาบหน่อย ไปที่เบอร์เยอะนะครับคือเบอร์หยาบนะฮะ ถ้าเกิดว่าบดละเอียดบดละเอียดไปมันก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับมันก็ไม่สวยนะฮะฉะนั้นให้พอดีพอดี เพราะว่าพอเราเราชงมาปั๊บเนี่ยมันจะเห็นผลว่าเออรู้สึกว่ามันจะยังไม่นั้นเท่าไหร่ก็ก็ปรับตัวนี้ ทีนี้ต้องมาอยู่ที่การปรับแล้วนะครับว่าจะปรับให้มันสวยยังไงนะครับให้มันพอดียังไงนะฮะต้องปรับแล้วก็ชงดูนะครับก็อดทนหน่อยครับ <laughs> ก็ใช้ประมาณสามช้อนช็อตนะครับ ก็ไม่ต้องพูนมากฮะจะได้พอดี ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่เบอร์สองจุดหนึ่งนะฮะสองจุดหนึ่ง คือ <coughs> จะไปตามผมเลยก็ไม่ได้เพราะว่าผมบอกแล้วว่ามัน เอ่อมันไม่เป๊ะ แต่ละเครื่องมันไม่เป๊ะแล้วก็กาแฟของแต่ละท่านก็ไม่เป๊ะอีกมันก็แบบมันต่างกันจากของผมอีกฮะมันก็แต่ว่าในความเป๊ะไม่เป๊ะมันก็ต่างกันนิดหน่อยเองก็ปรับไปนะฮะไม่ได้ต่างกันเยอะแยะอะไรมากมายนะฮะ ทีนี้ทำลาเต้อาร์ต ไอ เดิมเนี่ยมันมาเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับไอตะแกรงเนี่ย มันจะแบบตันๆนะแต่ว่ามันมีรูเดียวแต่นั้นอย่าใช้นะอย่าใช้ในการชงกาแฟนะใช้ในการชงชานะครับเพราะว่าเป็นเป็นเทคนิคของการทำเครมาเทียมเทียม <laughs> ของเครื่องเขานะครับของระบบเขาระบบเขาไม่มีเครมาที่อย่าว่าแบบว่าให้มันเข้มข้นเขาเลยชงใช้ตัวเครมาเทียมที่จริงแล้วก็เขาเปลี่ยนแค่ตัวนี้เอง ก็ได้แล้วกาแฟเข้มข้นแล้วแต่ไม่รู้ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยนมาใส่ตัวนี้มาให้อ่ะมันจะได้แบบโอโอเคแล้ว พูดง่ายๆว่าเครื่องเดิมๆมันก็ถ้าเกิดว่าจะขายกาแฟก็ได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะชงต่อเนื่องไม่ได้ เพราะว่าด้วยระบบของมันนะครับมันจะชงต่อเนื่องไม่ได้มันต้องรอรอบ นะแต่พอ modify ปั๊บเนี่ยแล้วเนี่ยมันต่อมัน modify มันต่อรอบได้เลยนะครับบางท่านถึงจะถึงถึงขนาดว่าใช้สองเครื่องไงสลับไงเข้าใจป่ะเพื่อเครื่องนี้ยังไม่ไม่พร้อมชงเอาไปอีกเครื่องหนึ่งก็คือได้ก็คือว่าสองหัวชงเหมือนกันก็ได้เหมือนกันแต่พอ modify ปั๊บเนี่ยมันมันมันพร้อมจะชงต่อได้เลยทันทีนะครับถึงแก้วต่อไป หรือว่าเมนูต่อไปของลูกค้าได้ทันที แต่ถ้าเกิดว่าก็เป็นแค่ สามพันห้าร้อย จัดมาสองเครื่องก็จะเป็นอะไรไป เจ็ดพัน บาทแค่นั้นใช่ปะก็ได้รองหัวชง คือนี่คือการสลับ แล้วก็ได้แล้ววันละแก้วร้อยกว่าบาท เออแก้วละร้อยกว่าแก้วต่อวันนะครับ ก็ได้ แต่เหมือนที่บอกว่าพอ modify ของผม modify ปั๊บเนี่ยมันมันชงต่อเนื่องได้เลยนะครับชุดต่อช็อตเร็วมาก แล้วก็เรา steam นมได้นี่สินะฮะเอาละปุ๊บ นมยังไม่ออกมานะ <laughs> อยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปเอานะอยู่ในตู้เย็นนะฮะเอาละเคลียร์นี่ก่อน เติมเติมน้ำนี่ต้องเติมอยู่แล้วนะครับในหลังหลังหลังเครื่องเนี่ยต้องเติมอยู่แล้ว ตอนนี้ผมใช้ด้ามชงของเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับก็คือเพิ่มปุ่มกดนะฮะปุ่มกด <laughs> จะยังไม่ใช้bottom rate นะครับ อ่าโอเคเราเติมกาแฟแล้วนะฮะ ตัวนี้ไม่หยุดเองนะ มันไม่หยุดเอง ไม่ต้องไปกดหยุดมันนะ ต้องไปกดหยุดมัน ถ้ามันไม่ถ้าไม่หยุด ถ้าไม่กดหยุดแล้วก็ยาวเลยนะครับ ยาวจนน้ำแห้งอ่ะ ที่สำคัญนะ เดี๋ยวจะบอกเลย ถ้าปวดถ้ากดปุ่ม steam นมปั๊บ steam นมเสร็จปั๊บแล้วต้องกดปิดนะด้วยนะครับ กดปุ่ม นะฮะ ปุ่ม steam ต้องกดปิดเลยนะครับ หลังจากที่ใช้งานแล้วต้องกดปิดทันทีนะฮะ หรือไม่ทันทีก็ได้ก็ไม่เกินไม่เกินควร ควรเกินหนึ่งนาทีนะฮะ มันจะได้เพราะว่าปุ่มนี้มันจะทำงาน ความร้อนสูงมากนะครับ มันจะใช้ความร้อนสูงมากปุ่มนี้นะครับ ฉะนั้น คือ steam นมเสร็จแล้วก็รีบปิดครับ นะ ตัวนี้ไม่ไม่ใช่เซียนนะครับ แค่นักประดิษฐ์เครื่องชง modify ดี ไอ วาย นะครับ แต่ว่าจะให้ชงแบบว่า เป๊ะๆเลยนี่ไม่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช้ทำลาเต้อาร์ตแบบสวยๆก็ไม่ใช่นะ คือไม่ใช่บาริสต้าพูดง่ายๆว่าไม่ใช่บาริสต้า เป็นนักประดิษฐ์เครื่องชงแค่นั้นเองนะครับ เอาไว้แค่นั้นสถานะตัวเองไว้แค่นั้นนะครับ ไม่ใช่บาริสต้า แค่ว่าเครื่องชงนี่คือสโลแกนที่ มีไว้ตั้งแต่สมัยแรกๆประดิษฐ์ประดิษฐ์เครื่องชงเลยนะครับจนมาถึงวันนี้ฮะก็คือยังไม่ใช่บาริสต้าเพราะว่าผมชงวันหนึ่งแค่แค่สองแก้วแล้วก็เป็นเมนูที่แบบเดิมๆเองนะฮะบางครั้งก็เป็น moka pot เนี่ย moka pot ยังอยู่เห็นหรอเนี่ยไม่เห็นนะ แค่นั้นเองนะไม่ได้ใช้เรื่องของ เอ่อ พวกเมนูต่างๆอื่นๆที่แตกต่างออกไปนะครับไม่มีไม่มีคือจะมาเอาวิชาเรียนเอ่อ อะไรนะ สูตรกาแฟนี่ไม่มีผมนะผมไม่มีนะครับ นะครับ แล้วก็ไปเลยนะฮะ ตัวนี้ปุ่มกดข้างบนนะครับ เราไป มาแล้วนะฮะ เหมือนว่ามันจะละเอียดไปเหมือนว่าจะบดละเอียดไปนะ อุ้ยผมลืมเดี๋ยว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  ผมลืมเลยว่าผมลืมไปเอานมมา ผมได้แล้ว อย่างที่บอกครับนี่เห็นไหม เห็นป่ะ ทุกเครื่องอ่ะทุกเครื่องไม่ใช่เฉพาะเครื่องนี้ทุกเครื่องแต่เครื่องนี้ไม่มีลูกเล่นเลยนะมีแค่พื้นฐานเองนะลูกเล่นพื้นฐานแต่เครื่องอื่นเนี่ยมีลูกเล่นเยอะเลย กดระบายน้ำทิ้งอะไรก็ไป พรมน้ำก่อนห้าวิแล้วก็มีเกียร์ว่าแรงดันด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเอานมก่อน ทีนี้ก็กด steam นมนะครับมันต้องกดทันทีนะเพราะว่ามันเร็วมาก มันเร็วมากตัว steam นมเนี่ยไฟมันเร็วมากนะฮะ ผมกดปุ่ม steam นมเลยนะฮะอ่า ตัวนี้เราเห็นเห็นว่าก้าน steam นมมันสั้นนะครับแต่ว่ามันทำได้ <laughs> เรามีเทคนิค <laughs> นะครับก้าน steam นมมันสั้นนะ อ่าระบายน้ำทิ้งนี่ทิ้งก่อน จากท่อที่ชงเมื่อกี้ อ่าเริ่มจะแรงแล้วก็ปิดครับพอมันพิบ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 นี่ก็ปิดนะฮะ เดี๋ยวนิดนึง ถ้าเกิดว่าใช้ใช้ชุดนี้ มาดูที่ ขึ้นที่แก้วกาแฟก็ steam นมได้เลยครับ นะเปิด steam นมได้เลยนะครับ ทีนี้อยู่ที่การเอียงเอาเห็นไหมมันหมุนแล้วมันวนแล้วเนี่ย ถ้าต้องให้นมวนนะ เนี่ยมันวนแล้วครับ การสั้นเองผมก็ไม่ได้ใส่กาแฟไอ้น้ำนมเยอะหรอกครับ นี่ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามีเกตรงนี้ก็มาดูที่ว่าถ้าเกิดว่าเกมาถึงที่แก้วกาแฟก็สามารถเปิดปุ่ม steam นมได้เลยนะครับ แต่ต้องระบายน้ำทิ้งก่อนนะระบายตรงนี้ท่อมันอ่ะ เนี่ยมันมันก็วนแล้วครับถ้านมวนก็โอเคแล้วครับถือว่าผ่านครับ แล้วก็อย่าลืมนะบอกเลยว่าต้องปิดทันทีนะครับพอ steam นมเสร็จปั๊บก็ปิดทันที งั้นเดี๋ยวมาล้างกันนะฮะเดี๋ยวไป steam ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวไปชงก่อนเลย โอ้โห นี่ถ้าไม่ ไม่ได้ modify เนี่ยมันจะไม่ขึ้นลายนะครับ มันจะไม่ steam ลงไม่ได้ไม่ขึ้นฟองไม่มีฟองมันเป็นโฟม หลายท่านคงทราบนะครับมันเป็นโฟมไม่ใช่ฟอง เหมือนผมใส่ crema moka pot มันเป็นฟองไม่ใช่ไม่ใช่ครีมแต่นั้นต้องใส่วาล์ว crema ถึงจะเป็นครีมไม่ใช่ฟอง <laughs> คือเราทำงานแบบนี้นะครับงานที่ไม่เหมือนเดิมงานที่ให้มันดีกว่าเดิมนะครับนี่คืองานที่ผมทำนะฮะ มันเหมือนจะหนา ไปครับเททิ้งครับ อย่าไปสนใจนะครับว่าลายอะไรนะฮะ นี่ ลายอะไรครับไม่รู้แต่ว่ามันเป็นลายแล้วฮะ นี่ เห็นเปล่า ลาย เห็นนะ เดี๋ยวขอถ่าย คลิปแป๊บหนึ่ง เอาให้ชัดเจนนะฮะ ว่าเรา เรียบร้อยนะฮะ นี่ลงไปอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูให้ดู นี่ นี่ลาย นะฮะ อ่าเน่นลายลายลาย โอเคนะครับก็ที่เหลือก็ไปปรับปรุงไปอะไรเอานะครับเรียนรู้เพิ่มเติมเอานะครับผมก็ให้พื้นฐานได้แค่นี้แหละครับ นะเครื่องชง modify ใหม่นะครับสามารถ steam นมตามลาเต้อาร์ตได้ไม่ไม่แพ้เครื่องรุ่นใหญ่เลยนะฮะ ก็คงจะแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ